ตัวนี้คือลงไปไม่ถึง
รอบนี้ปลานิลครับปลานิล
2 นาทีนะครับปลานิลมาอีกแล้วครับ แต่ว่าเป็นปลานิลน้อยนะครับ <laughs> เก็บทุกไซส์นะครับ ตอนนี้ใครจะเป็นมือหนึ่งครับ วันนี้ใครจะเป็นมือหนึ่ง
ปลานิลครับวันนี้
นี่
โอ
ปลานิล้
มวยสุมโอ้โห
โอ้ ปลายังนี่ โอ้มวยนี้ได้ปลาผูนะครับ
ปลานิลนะครับรอบนี้ปลานิล
ไม่มีการน้อยหน้านะครับ ไม่มีการน้อยหน้าจังหวะนี้
ปลานิลแล้วเว้ยปลาก้า ปลานิลบ่นี่ ปลานิลเลย
เออ
เอ้
ตอนนี้ก็นับรู้
ย ปลาบูนับอยู่บ่ปลาบูนี่
บ่ได้นับบ่ได้นับ
อ๋อเอา บรินับกับบรินับ
ปากก้าบ่ได้นับ
มาโอ้โห
นับแต่ปลานิ่น
ปลาบลูครับปลาบลู
ไม่นับปลานิ่น
อะไรก็เอานะครับ
โอ้
ก็บอกเสือปกราดว่าเถอะวะ
เก็บตั้งแต่ตัวเล็กๆไปยันตัวใหญ่นะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ตัวใหญ่ไปสักกี่ตัวนะครับนี่
รู้สึกว่าพอดีมันอยู่
บัดนี้มื้อนี้ก็แปลกแล้วเราเอาหินมันคักแท้มื้อนี้
เมื่อได้ปลาเสร็จแล้วครับ ก็ทำการ ง้างปืนต่อนะครับ เพื่อที่จะลงไปดำปลาอีกรอบหนึ่งนะครับ
เบรกแล้วบ่ยับไม้นี้เพราะ
ก็จะเป็นปืนหน้าไม้นะครับ ที่ชาวบ้านประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะ
เอาได้สุภาพจิตของอ้างแล้วมี
บรรยากาศตอนนี้ก็ ในช่วงกลางคืนก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 30 องศานะครับ อบอ้าวไปสักนิดหนึ่ง ควันที่เห็นก็จะเป็นควัน ไฟป่านะครับ ตอนนี้ไฟป่าก็ ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ ตอนนี้กำลังแข่งกันนะครับ ตอนนี้กำลังแข่งกัน โอ้ ได้อีกเลย
รอบนี้ปลานิลน้อยนะครับ
โอ้ปลานิลน้อยนะครับ โอ้โห แข่งกันเอาปลานิลน้อยนะ
ปลานิลค่อยก็ได้อันนี้การเลย
โอ้ ปลาใหญ่ก็ได้
คอยนี่ คอยเฮือนที่ถึงแล้วเจ้าลัดตีนคอย
โอ้โห แข่งกันเอาปลาน้อยนะครับ วันนี้แข่งกันเอาปลาน้อย
เก็บเลขไป มองประตองเขาอันนี้อยู่เนาะบุญอันนี้ดำลอย
มาตัวน้อยก็เอา เอ้ย อยากเอากล้องติดมือไปให้เด้เนาะ ลงไปถ่ายใต้น้ำเบิ่ง
ใช่ใจยังต้องไอ้หอนโห
เห็นมันบอกเมาบักอันนี้คือเดี๋ยวยูรทัศน์ในโทรศัพท์น่ะ
โอ้ยเขาอันนั้นเขามีกล้องอัน
เอากล้องลงไปเลยนะ
เขามีกล้องดี เขาโบย่านน้ำกล้องเขาย่านน้ำ
หรือว่ากล้องให้กับย่านน้ำ
บ่ได้คุ้มด้วยวะ
วนบริคุมบอกมันต้องมีกล้องสองตัว กล้องตัวหนึ่งต้อง ถ่ายทางเทิงกล้องตัวหนึ่งถ่ายทางใต้ แต่ว่ามีกล้องตัวเดียว
จูนหากันวะ
เออ